อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับก็เดี๋ยวจะถึงฤดูเขื่อนแล้วนะครับใกล้จะถึงฤดูงานเขื่อนแล้วนะครับทุกคนก็ขอว่าเฮ้ยพี่จัดชุดเบสหน้าดินให้ผมหน่อยนะครับจัดชุดเบสหน้าดินแบบ เขื่อนก็ได้แม่น้ำก็ได้ตีกระชากก็ได้ เข้าไปแข่งสวายบ่อก็ได้โอ้โหเอาครบเลยนะครับครบจบในชุดเดียวอ่ะผมจัดให้นะครับกับเจ้าชุดอิเล็กต้าโกลนะครับประกบกับรอกเบสทามาย่า นะครับสไตล์อาบูแบบหล่อๆนะครับสไตล์อาบูแบบหล่อๆกันไปเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไล่จากท้ายนะครับ เอาเริ่มจากคันก่อนเลยแล้วกันนะครับคันตัวนี้เป็นรุ่น Electa Gold Series Limited Edition นะครับตัวนี้เป็นแบบว่าแบรนด์ส่งญี่ปุ่นนะครับ blank ก็จะเป็น X-Cross ทั้งคันนะครับตัวนี้นี่ ก็ขายกันมาหลายล็อตหลายรุ่นแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่พัฒนาที่ดีมากนะครับ blank เป็น X-Cross จนถึงปลายนะครับเหนียวโคตรเหนียวเลยแล้วก็ power lift นะครับในการงัดปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ตัวนี้เคยจัดชุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับลูกค้าก็เอาไปงัดนะครับปลาบึกบ่อป้าวนนะครับไซส์เจ็ดสิบสองโลนะครับงัดกันสบายๆนะครับตีไกล นะครับแล้วก็พวกบ่อขุดหน้าดินที่จำเป็นต้องตีไกลๆนะครับและใช้คันยาวๆต้องใช้รอกแบบตีง่ายตีไกลนะครับก็แนะนำชุดนี้ได้เลย นะครับสายเขื่อนนะครับ สายเขื่อนที่เอาไปวางทีหนึ่งสิบชุดนะครับผมแนะนำชุดนี้เลยนะครับ นะมีคนซื้อผมนะครับรอบที่แล้วนะครับซื้อครั้งละห้าชุดห้าชุดเลยนะครับ ซื้อไปตอนแรกก็ติดใจครับมาถอยเพิ่มอีกห้าชุดนะสวยจริงๆชุดนี้นะครับแล้วก็ถือว่าคุ้มราคาเพราะว่าบางคนอย่างเงี้ย ไปซื้อรอกอาบูตัวหนึ่งก็ เจ็ดแปดพัน ไปซื้อคันลูมิดอีกอันหนึ่งก็ สี่ห้าพัน นะครับ ก็ชุดหนึ่งซื้ออันนี้ได้ประมาณสามชุดนะก็ซื้ออันนี้สิบชุดซื้ออันนั้นได้สองชุดเองนะครับ ก็ใครมองหานะครับชุดตกหน้าดินแบบเทพๆดีไซน์แบบสวยๆแต่ราคาประหยัดนะครับผมแนะนำชุดนี้ทำไมผมแนะนำชุดนี้นะครับ เอางี้มันมีชุดเก้าฟุตกับชุดสิบฟุตมันเริ่มตั้งแต่แปด เก้า สิบนะครับราคามันจะไล่กันร้อยเดียวนะครับใช้รอกตัวเดิมนะครับแต่เปลี่ยนแค่คันนะครับ แปด เก้า สิบ blank ก็จะเป็น X-Cross ด้ามก๊อกเคลือบอย่างดีนะครับท้ายแต่งเป็นบีเนียมสีทองนะครับตามชื่อรุ่น Black Gold นะครับ Gold Series Edition นะครับ นะสวยไกด์เป็นสามขาทรง K แข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ power lift ในการงัดปลาเนี่ยสูงตีโคตรไกลอ่ะตัวนี้นะครับทำไมต้องจับคู่กับรอกทามาย่านะครับรอกทามาย่าโมเก้นนะครับเบอร์ หกพันห้าร้อย เฟืองสแตนเลสนะครับลูกปืนหกตลับเกรด Japan นะครับ ระบบหน่วงคู่อ่ะเดี๋ยวหยิบตรงนี้เลยระบบหน่วงคู่นะครับ นะตัวนี้เป็นสีใหม่นะสีโชกุนนะครับสีม่วงดำนะครับ นี่มาพร้อมกับโลโก้นะครับทามาย่านะครับสัญลักษณ์โมเก้นนะครับนี่ เฟืองสแตนเลส เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังครับ นี่ครับ เสียงก็ลั่นๆนะครับ ตามสไตล์รอกหน้าดินนะครับ ใส่แขนสปอร์ตให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแขนเพิ่ม ใส่เฟืองสแตนเลสให้ครบชุดใช้งานอย่างเดียวนะครับ ก็ใครที่มองหาชุดหน้าดินเทพๆสักอันในงบไม่เกิน สี่พัน บาท ผมแนะนำชุดนี้นะครับ ก็ชุดสมมุติว่าเริ่มต้นนี้เลยนะครับ ชุด แปด ฟุต สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ชุด เก้า ฟุต สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ชุด สิบ ฟุตอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะซื้อ หนึ่ง ชุดผมแถมสายเอ็นให้ หนึ่ง ม้วนนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปและพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ สายเอ็น เจแปน ม้วนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผมแถมให้ฟรีๆไปเลยนะครับ นะเขาเรียกว่าไปถึงแล้วก็พร้อมใช้งานเลยแล้วกันนะครับ รอกมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ เลือกเข้ามาได้เลยนะครับ นะเวลาพิมพ์ก็ผมเอาชุด Electa Go ครับ เบส เก้า ฟุต หมุนซ้าย หนึ่ง ตัวครับ หมุนขวา หนึ่ง ตัวครับ อะไรอย่างนี้เนาะ สีม่วงก็มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ เผื่อบางคนมีสีดำทองแล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นสีเจ็บๆบ้างนะครับ ก็จัดสีม่วงได้นะครับ แต่ที่ทางร้านจัดเป็นสีดำทองให้ เพราะว่ามันเข้ากับชุดแต่งนะครับ แต่เปลี่ยนสีได้ครับ อยู่ที่ความชอบเรานะ ก็ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับนะทางร้านไม่ได้ตอบทาง YouTube นะครับ แนะนำว่ากดลิงก์ Facebook หรือลิงก์ ไลน์ นะครับ แล้วก็ครอปรูปมาได้เลยนะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage HathaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ นะ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่ารอกอ่ะผมได้มาแค่อย่างละสิบตัวเท่านั้นนะครับ รอกผมได้มาแค่อย่างละสิบตัว อ่ะโอเค เดี๋ยวทวนราคาอีกทีนะครับ ชุด แปด ฟุต สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ชุด เจ็ด ฟุต สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ชุด สิบ ฟุต สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โคตรสวยเลยตัวนี้นะครับ ผมไล่ให้ดูเลยนะครับ การเก็บงานมาเดี๋ยวแบบว่าตัวแพงๆนี่อายนะครับ ตัวแพงๆนี่มีเขินนะครับ อ่า ไม่ถึง สี่พัน นะครับ เอาไปวางหล่อๆได้เลยครับ สิบ ชุดเพิ่งจะ สี่หมื่น เอง ยังไม่ถึง สี่หมื่น เลยครับ สิบ ชุดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ